จากนั้นก็โขลกไปค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดนักเรียน ใส่เยอะเกินไปมันจะไม่อร่อย
เอาเสียบมาหน่อย
ขนาดนี้ก็ยังรู้สึกว่า
เอาถอยหลังมา
เราใส่เส้นมะละกอเยอะเกินไปอยู่
ถอยหลังมา
คนไหนชิมแล้วก็ไป เพราะว่าคุณครูให้ชิมรสชาติเฉยๆต่อไปเธอต้องทำให้ครูชิม ตายแม่ครู
อร่อย
ต่อไปใส่มะเขือ
ระวังบาดมือนะคะ
หรือไม่ก็ทำตรงนี้แล้วก็
สูตรนี้ได้นะ
อันนี้คุณคุณกำลังใส่อะไรครับ อุ้ยอย่าจี
ใส่กระเทียมและพริกค่ะ
เออใส่ไก่ก็ได้แหละไม่ต้อง
ตามอะไรคะคุณ
ตำเหมือนที่ครูทิพย์ตำ
ตามอะไรอะคะ ชื่อ ไม่รู้ไม่ได้ค่ะ บอกไปแล้วค่ะ
ไทยค่ะ
เออ ตามไทยค่ะ
ตอนนี้เราก็
เดี๋ยวรอแม่ค้าตัว
อะไรผงชูรสจะหก
อ่าระวังอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
อย่าใส่น้ำปลาเยอะ
นักเรียน นักเรียนเมื่อกี้ อ่า
ใส่ไปแล้ว
เออ เมื่อกี้คุณครูใส่ช้อนนะ เธอจะ
กระเอา
เป็นยังไงบ้างคะส้มตำรสชาติของกลุ่มตัวเอง
แซ่บอี
อะไรนะคะ
อ่ะอร่อยอร่อย
อ๋ออร่อย
คุณครูอยากจะชิมอีกรอบไหมครับ
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
โอ้ยก็บอกว่ามันเปรี้ยวเกินไป
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับส้มตำกลุ่มตัวเองฟิล์มขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
เผ็ดมากแล้วมีเปรี้ยวหวาน
โอ้ พอกินได้ไหมคะ
กินได้ครับ
โอ้ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เอาเอาเอาเป็นยังไงบ้างคะกับส้มตำ ทำไมหมดก่อนเททิ้งปะเนี่ย หายไปไหนก่อนอย่ามั่ว ฮะ อยู่ไหนอะ นี้ส้มตำหมดแล้วแสดงว่าอร่อยของจริง อร่อยเพราะรสดีแน่เลยฉันว่านี่ แอบใส่รสดีหรือเปล่า
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย